สะดุ้งงูเลื้อยเข้ารถมอเตอร์ไซค์คนท้องรื้อทั้งคันหาไม่เจอสุดท้ายยากันยุงฉีดพ่น คอหวยแห่ส่องเลขทะเบียนรถ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ งูนะคะเลื้อยเข้ารถมอเตอร์ไซค์คนท้องนะคะ กู้ภัยต้องช่วยกันรื้อทั้งคันนะคะแต่หาไม่เจอนะคะ สุดท้ายนะคะ ต้องใช้วิธีแบบบ้านๆนะคะเอายากันยุงฉีดพ่นนะคะ สงสัยงูจะเมายากันยุงก็เลยเลื้อยออกมานะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะกู้ภัยอุทัยธานีจุดเมืองนะคะได้รับแจ้งจากนางหันษาสิริ สาริการนะคะอายุ32ปีแล้วค่ะหรือน้องส้มที่เจ้าตัวกำลังตั้งท้องอยู่นะคะ ซึ่ง อยู่ที่บ้านเลขที่118หมู่6ตำบลหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะคะ เธอแจ้งว่ามีงูเลื้อยเข้าไปในรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ เวฟสีน้ำเงินนะคะ หมายเลขทะเบียนนะคะ1กไก่ คควาย5979อุทัยธานีนะคะ เธอบอกว่ากลัวจะเกิดอันตรายนะคะหากนำรถไป ใช้นะคะจึงขอให้หน่วยกู้ภัยมาช่วยจับนะคะ หลังจากได้รับแจ้งนะคะกู้ภัยก็นำอุปกรณ์จับงู พร้อมค้นหางูภายในรถจักรยานยนต์ดังกล่าวนะคะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะคะ ก็ต้องลื้อนะคะลื้อแล้วก็ยังไม่เจออีกนะคะ กู้ภัยก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ โดย คุณส้มเนี่ยนะคะเธอบอกว่างูมันตัวเล็กนะคะเลื้อยเข้าไปในรถหายังไงก็หาไม่เจอนะคะ กู้ภัยก็ไปกันหลายคนนะคะก้มๆเงยๆส่องแล้วส่องอีกก็ยังไม่เจอนะคะ แม้บางทีก็ใช้น้ำฉีดเข้าไปนะคะแต่ก็ยังไม่พบงูอยู่ดีนะคะ แต่เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะคะ ใช้ประแจนะคะค่อยๆถอดส่วนประกอบของรถจักรยานยนต์ออกมาทีละชิ้นทีละชิ้นนะคะทั้งเบาะ นั่งทั้งฝาครอบบังโคลนก็ยังไม่พบตัวงูอีก เมื่อไม่พบนะคะก็เลยต้องใช้วิธีสตาร์ทเครื่องทำให้เครื่องร้อนนะคะเพื่อให้งูทนอยู่ไม่ได้เลื้อยออกมานะคะ แต่งูตัวดังกล่าวนะคะก็ไม่ออกมานะคะเลื้อยหนีไปอยู่ตรงที่หน้าไมค์คอนโซลรถจักรยานยนต์นะคะสุดท้ายนะคะต้องเปลี่ยนวิธีใหม่ด้วยกันนำวิธีบ้านๆนี่แหละนะคะ ฉีดเอายากันยุงนะคะมาฉีดพ่นทั่วบริเวณรถจักรยานยนต์เลยนะคะเพื่อให้มีกลิ่นฉุนหรือกลิ่นเหม็นนะคะทำให้งูมันเวียนหัวนะคะปรากฏว่าได้ผลนะคะงูตัวนี้นะคะ เลื้อยออกมานะคะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยจับได้นะคะ ปรากฏว่าเป็นงูทางมะพร้าวนะคะ ตัวเล็กนิดเดียวนะคะ เท่านิ้วก้อยนะคะ มีความยาวประมาณ2ฟุตนะคะ โดยครั้งนี้ ใช้เวลาจับงูนานกว่างูตัวใหญ่อีกนะคะ ใช้เวลาจับงู30นาทีถึง1ชั่วโมงเลยนะคะ ซึ่งงูมันตัวเล็กหายากนะคะ แล้วเจ้าหน้าที่ก็จับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้สำเร็จนะคะ ส่วนคุณส้มนะคะ เจ้าของรถจักรยานยนต์คนท้องนี่นะคะ บอกว่าเธอจะนำเลขทะเบียนรถของเธอ นี่เลยนะคะ ทะเบียนเลขกไก่1กไก่อุทัยธานี5979นะคะ5979เธอบอกว่าเธอจะเอาไปเสี่ยงโชคแน่นอนงวดนี้นะคะ ในขณะที่บรรดาคอหวยบอกว่า เลขนี้ต้องมาแน่นอนนะคะ เพราะว่าขึ้นรถใครไม่ขึ้นงูตัวนี้นะคะ น่าจะมาให้โชคแล้วก็มาขึ้นรถคนท้องนะคะ เขาบอกว่าทั้งคนท้องทั้งงูนี่จะให้โชคว่าอย่างนั้นนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โชคดีนะคะ เป็นงูทางมะพร้าว ถ้าเป็นงูอื่นแล้ว ไม่เห็นนี่อาจจะเกิดอันตรายต่อคนขับขี่รถคันนี้ก็ได้นะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าเจองูก็ อย่าจับเองนะคะ เรียกเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญมาช่วยจับนะคะ นี่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ